สวัสดีค่ะ ร้านนี้น้ำเต้าหู้อร่อยนะคะ
อ่ามา ร้านร้านฉายยี่นะครับ
ฮะ
ร้านฉายยี่นะครับ
ร้านไฉยี่นะคะ ตรงทางเข้าแฟลตดินแดงเหรอตลาดประชาสงเคราะห์ดินแดงนะคะ ใส่หลายอย่างสิบบาทเอง ถูกมากๆนะคะ เพื่อนๆอยากทานน้ำเต้าหู้อร่อยแล้วก็
กระเป๋าหนึ่งหวานเขาเรียก
อ่าร้านไฉยี่ใช่ไหมคะ
อ่าฉายยี่ฉายยี่
ค่ะทำเองนะคะพ่อค้าเจ้าของทำเอง
ฟองฟองเต้าหู้ก็มีนะ
ของเต้าหู้ก็มีนะคะ เดี๋ยวมาเป็นลูกค้าประจำได้นะคะ ขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันนะคะ เปิดร้านกี่โมงคะ
ตีห้าครึ่งถึงเก้าโมง
ตีห้าครึ่งถึงเก้าโมง แต่วันนี้โชคดีที่เราตื่นสายเราก็ยังมาทันนะคะ
เสาร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อยู่ที่ฝั่งนี้
ค่ะ
ซอยสิบเอ็ดคันถึงสุกอยู่ซอยเก้าข้างใน
ค่ะ ซอยเก้าข้างในใช่ไหมอันนี้ซอยสิบเอ็ดนะ
ที่ ที่ ที่ซื้อของตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อ พี่ยาคนลุมอยู่ซอยเก้า
เออ
อันนี้ซอยสิบเอ็ด
เสาร์อาทิตย์จันทร์อยู่ตรงนู้น
เสาร์อาทิตย์อยู่หน้าร้านพี่ยาใกล้ๆร้านพี่ยาคนลุมนะคะ
เออ เออ
นะคะ เพื่อนๆมาซื้อได้นะคะ หลายอย่างมากสิบบาทเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ